ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเดิมนะครับฟาเดลนะครับ และ Skibidi Toilet นะครับ ในวันนี้นะครับผมนะครับ จะมา สรุปตัวร้ายตัวใหม่ใน Skibidi Toilet นั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับ ทุกคนลองฟังเสียงนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม มันไม่ได้เสียงแบบ Skibidi โดบโดบโดบมันไม่ได้เสียงแบบ โบลิโซโดนิสโกไมเบแบบนี้ครับ มันเป็นเสียงแบบแปลกมากอะนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ มาดูนะครับ กดของเกมนี้กันขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิด เนื่องจากนะครับ Cameraman นะครับ โดนพวก บรสิต Skibidi ปรสิตนะครับโดนเข้าสิงนะครับมีไวรัสนะครับสิงนะครับ ก็เลยพระเอกเราก็มาช่วย TV Man TV Man ก็มาช่วยครับ และ TV Man มีพลังที่ผมรู้มาแล้วแต่ผมจะไม่บอกนะครับ มันสามารถสะกดจิต ให้คนไหนก็ได้ แล้วคิดตามใจนึกเลยนะครับว่า ถ้าสะกดจิตแล้วเราจะให้เขาทำอะไรก็ได้ แม้กระทั่ง ตบตีเพื่อนตัวเอง งั้น การทำให้ Titan Speakerman นะครับ กลับมา เป็นฝ่ายเดียวกับเรา เราสามารถทำให้เขาสะกดจิต Titan TV Man นะทำให้สามารถสะกดจิตเขาได้ พอสะกดจิตเขา เขาก็จะดึงปรสิตที่เข้ามาถึงสองตัวแล้วเขาดึงไปตัวหนึ่ง และเหลืออีกตัวหนึ่งที่อยู่ไหล่ขวาของเขา นั่นแหละครับ ถ้าเขาดึงออกมา เรียบร้อยครับ แปรพักตร์นะครับ ดูได้ถึงตอนที่41นะครับ ดูได้เลยนะครับ ดูได้เลย Titan TV Man โผล่ตัวออกมาใช่ไหม เดี๋ยวเพลงผมจะสรุปให้นะว่าเพลงมันมาจากไหน ใน EP หน้า ไม่ครับ สีแดงใช่ไหม เราดู มันนะครับ สามารถนะครับทำให้ศัตรูนะครับ กดชักโครกเองได้ โดยที่มันต้องคิดนะครับ เอาลำแสงจ่อไปที่ศัตรู เราสามารถทำอะไรกับศัตรูก็ได้ ตามใจนึกนะครับ และมาดูตัวใหม่และมาดูตัวใหม่ไฮไลท์เราตอนนี้นะครับ ที่เราเกิดตัวใหม่ขึ้นมา พอถอดเลนกันแสงแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวใหม่ นะครับ แล้ว ตอนที่กำลังโดนตัวใหม่ดึงนะครับ เราจะเห็นศพเพื่อนของเรานะครับ ที่โดน ทำลาย แสดงว่าตัวใหม่ตัวนี้อาจจะโหดก็ได้นะ และตัวใหม่ตัวนี้ไม่มีปากแถมยังมีมือต่างหาก แล้วเขายังมีล้อด้วย แล้วดูการโจมตีของเขานะครับ เขาไม่มีปาก เขาจะใช้หมัดต่อยแทน แสดงว่าเขานะครับ อาจจะหมัดเขานะครับ อาจจะต่อยไปแรงมากๆ แล้วอาจจะยืดสูงมากๆ จนทำให้เขาเป็นตัวโค้งระยะไกลได้ นะครับ ก็มีอยู่เยอะเลยนะครับ บทนี้ แต่ผมจะสรุปให้นะครับ อันนี้วงเล็บนะ คลิปก่อนที่ผมทำ คลิปก่อนนู่นนะครับ ที่ผมทำ Big TV Man นะครับ อันนี้ขออภัยนะครับYouTube มันไม่รู้เป็นไรนะครับ มันจะเป็นนะครับ ก็คือแบบ มันแบบบางส่วนมันหายไปอะครับ บางส่วน รูปมันหายไปนะครับ ก็เลย มันอาจจะเป็นหน้าจอค้างๆมันอาจจะเป็นหน้าจอแบบ หยุดนะครับ เดี๋ยวผมไปดูให้นี่ครับนี่ครับ อันนี้เลย
ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมคนเดียวนะครับ
ที่ผมพูด นี่เห็นไหมมันก็จะค้างแบบนี้เลยนะครับ
ก็มารีวิวตัวละครใหม่
นี่มันก็จะค้างแบบนี้เลยนะครับ
เช่นเดิมนะครับเป็น
นี่ เห็นไหม
Big TV Man นะครับ
ก็ bye bye นะครับ see you again tomorrow ก็จบเรื่องของ TV Man ไปเรียบร้อยเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ see you again tomorrow.